สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องชาว เอฟ ซี ของช่องจ่ารักษ์อุบลคนร้อยเกินครับพี่น้องครับ มามื้อนี้พี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าสำหรับ การออกมาหาอยู่หากินครับ ตามวิถีอีสานมื้อนี้เข้ามาใส่เบ็ดพี่น้อง ใส่เบ็ด มื้อนี้เข้ามา อยู่ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบหลังครับ บวกลบ <laughs> พอดีไปเช็คยอด เป๊ะๆนะครับ สำหรับเหยื่อที่ใส่ครับนี่ เหยื่อฮวกครับลูกอ๊อดหรือว่าฮวกบ้านเฮานะครับภาษาอีสานเอิ้นฮวกภาษาไทยเอิ้นลูกอ๊อดนะครับ ครับสำหรับไม้พิกัดที่เข้ามาใส่พี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมจะ ให้พี่น้องมั้งครับ ครับ เป็นคลองชลประทานพี่น้องคลองชลประทานครับ ครับ ตามทงหน้าก็ถือว่า ตามทงหน้าเพราะว่า น้ำยังสั้นเลยมีพ่อปันไดครับน้ำยังขาดอยู่ก็ ลองใส่เมืองพี่น้องเพื่อจะ พ่อได้อยู่ได้กินครับ <laughs> ครับคือว่าคือเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเผื่อไว้เสียเวลาพี่น้องครับเดี๋ยวมันจะคำไปก่อน พอดีเราต้องนี่ครับแลนขึ้นแลนลงใส่เวลาในการ ใส่แต่ละหลังมันจะพอสมควรอ่ะเผื่อไว้เสียเวลาพี่น้องมาเริ่มกันเลยครับผม ครับสำหรับวิธีใส่ก็ จะประมาณนี้ ห่วงมากพี่น้อง เราจะเกาะหางนะครับเกาะหาง ครับ ครับไปใส่เลยน้องมา จึ๊บ ส่วนไม้ที่เขาใส่ตัวนี้เขาจะใส่ ตรงปากท่อพี่น้อง โอเค อ่ะพี่น้องหลังต่อไปครับ ก็จะใส่เวลาพอสมควรพี่น้องแต่ละหลัง <laughs> ยางขึ้นยางลงสิพี่น้อง อ่ะ ครับจะใส่ไปเรื่อยๆพูดแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปกันครับ สั่นเดี๋ยวมาแล้ว <laughs> โอเคครับผม ครับพี่น้องครับ นี่ครับไม้เอา ลงแหวงสีประมาณสามเมตรนะพี่น้อง <coughs> ขออภัยครับผม สั้นนะพี่น้อง <laughs> ต้องค่อยๆลง มันก็เลยบริถ่ายทอดบรรยากาศขณะใส่ให้เมืองครับเดี๋ยว จะพา โทรศัพท์ตกน้ำครับ โอเคครับผมประมาณนี้พี่น้องคอยรุ่นไปน้ำกันครับผม นะพี่น้องครับบัดนี้นี่เฮาก็ใส่ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง นะ มาเมืองหมายที่เราจะใส่กันครับอุ้ยเกือบ เกือบตกพี่น้องโอ้ ครับ ถือลงมาทีละสองหลังเลยนะครับ หมายเข้า ครับมาลุ้นกันอ่ะเดี๋ยวผมจะว่างก่อนหลังหนึ่ง ว่างหลังหนึ่งก่อนอ่ะ หลังใส่ข้างนี้ก่อนแล้วกัน ครับสำหรับวิธีใส่ผมจะใส่ ริมๆฟังสิครับ นะครับริมฟัง ให้ เหยื่ออยู่ผิวน้ำครับ นะครับจมลงไปจากเครื่องเส้นก็พอครับ ครับ ครับอีกด้านหนึ่งเข้ามาทางนี้พี่น้อง ใส่สองหลังนะครับหมาย ห่างกันประมาณ ห้าหกเมตร <laughs> ครับเพื่อมีโตครับ สิได้ จวดกัน เสียบยากขึ้นหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง มาลุ้นกันเมื่อแรงพุ่นละพี่น้อง อ่ะโอเคครับผม ไปหลังต่อไป เรียบร้อยพี่น้องครับ ตอนนี้กับเวลาหกโมง กับอีกสี่สิบนาทีพี่น้องสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที ใส่เรียบร้อยพี่น้องหลังสุดท้ายนะครับ อ่ะตอนเย็นเราจะได้มาลุ้นกันจะเป็นหมูหรือเป็นจ้า จะคือว่าพี่น้องหมายนะครับกะบางช่วงกะหมายโล่งนะครับบางช่วงกะหก กับแปรพันไปตามพื้นที่ ระยะการใส่ประมาณสองกิโลพี่น้องต้องขี่มอไซค์ ในการยามหรือว่าการใส่เลยพี่น้องขันเดินใส่กับคงจะบ่ไหว โอเคพี่น้องเดี๋ยวค่อยตัดภาพไปในภาคกันขึ้นกันครับผม ขอบคุณพี่น้องครับฝากติดตามครับผม มาพี่น้องครับมาไล่ครับ ยามไล่ครับพี่น้อง อาจจะเป็นตัวแรกพี่น้องแต้มแรกหลังแรก มีการเคลื่อนไหวพี่น้องเออเห็นไหมพี่น้อง ครับไอช่อนนะครับไอช่อน ใส่ พ่อปนพี่น้องอ่ะมา ดึงมา มุมกล้องอาจจะ มัวๆเนี่ยเด้อพี่น้องอ่ะ ขึ้นมาแล้วพี่น้องนะฮะ โอเคครับแต้มแรกครับมันๆครับผม หาโตโร่พี่น้อง พี่น้อง มาแล้วพี่น้องแต้มที่สอง หาทางลงกันพี่น้องอู้ครับแนมไป ไกล ติดแผลแล้วครับแต่สิมันปลาอย่าง ตัวหน่อยแต่ตัวใหญ่ครับ ปลาอย่างเนาะ หย่อมแดะแดะแดะ ว้าย ไปเข็งพี่น้อง ครับปลาหมอ โอเคครับใส่พ่อปน โอเคครับ มาพี่น้องนี่การเคลื่อนไหวพี่น้องหลังนี่ โอ้แต่คือสั้นเลย เอาเดี๋ยวค่อยๆลงนะพี่น้อง อยู่กันเนาะ โอ้น้อยพี่น้อง โอ้ย อ่ะโอเคครับจะปล่อยมันดอก โตหน่อยพอครับโอเคครับ แต้มที่สองครับเป็นปลาดุกครับผมดุกหน้าพี่น้อง ใส่ประมาณครึ่งกิโลครับผม โอเคครับหมานๆครับ มีอาการมีอาการ มาลุ้นกันครับ พี่น้อง สามตัวโลครับผม มันๆครับสามตัวโล
โอ้ขอตัวใหญ่อยู่เด้อเด้อ
ครับพี่น้องเมือง ใส่เครื่องโลพี่น้อง นะครับเครื่องเลยครับ ยุงยางยุงยางพี่น้อง หกขีดได้ ครับมามาลุ้นกัน เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาแล้วอ่ะ
เอา
กินเลิกพี่น้อง
พอมันบังปุ่มหญ้าพอดี
ครับพี่น้องครับได้ตัวเรียบร้อยครับประมาณครึ่งโลครับผมโอเคครับมันๆครับ แนวไหน คือเขามายังสิ อยู่วะ รุ่นกันพี่น้อง โอ้ย สงสัยเสียเหี่ยวพี่น้องเอ้ย สงสัยสีเหี่ยวครับ
เฮ้ยเอามือลงไปไหล
เสียดายครับ โอ้ โหอยู่ครับนะเอา <laughs> โอเคครับผม มาครับพี่น้องหลังสุดท้ายมีอาการครับ มาเมืองมาเมืองพี่น้องรุ่นน้ำกัน จะเป็นจังไง ไปเนาะ ไปเนาะ มีโตมีโตพี่น้อง
ฮะ
ปึ๊บปึ๊บนั่น เดี๋ยวขึ้นพี่น้องเมืองเลย โชว์เลยหลังสุดท้าย <laughs> นี่ครับ ใส่ประมาณสี่ขีดห้าขีดครับพี่น้องนะฮะ งามๆเลยครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวสวัสดีตอนเช้าครับผมสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับหลังจากเมื่อคืนเฮาใส่เบ็ดไว้มาตอนเช้าเฮามายามมั้งพี่น้องจะเป็นจังได เหมือนงานจะเข้าพี่น้อง พอดีเพิ่นปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำปัดที่ <laughs> น้ำลด เบ็ดลอยเด้อพี่น้องมาเนี่ยโอ้ยหมานี่เลียนี่ โอเคครับผมกลายไปรุ่นกันว่าพื้นแต่ตรงนี้กับว่าหลายหลังครับน้ำมันลดลงเพิ่นปล่อยน้ำครับผมโอเคครับ <laughs> มาพี่น้องหลังนี้มีอาการครับ โอ้ลงยากพี่น้องเพิ่นปล่อยน้ำออกเมื่อคืน จนหอดเศร้า เนื้อถอน ขาวๆพี่น้อง ดูอีกว่า แถวพื้นที่เก่า โอ้อีหลีพี่น้องปลาดุกครับ จมน้ำซี่เงี้ยเกีย โอ้ยพี่น้องหมานครับครับ คล้องคนปล่อยน้ำบัดที่นี่ เบ็ดมันก็ลอยด้วยครับบัดนี้ ให้ดูตัวเขาละงามครับผม โอเคครับแต้มแรกครับหมานๆครับ มาเมืองพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามาเมืองเบ็ดครับ โอ้ เพื่อนพี่น้องเห็นเหยื่อบ่ เหยื่อลอยอยู่ข้างบน น้ำอยู่ข้างล่างใครตัวบติดนกพี่น้อง น้ำลดลงไปเกือบสามสิบเซนพี่น้องโอ้ยมันก็บ่ได้เร็วป่า โอเคครับผม พี่น้องครับได้ยินเสียงป่าพี่น้อง มีการเคลื่อนไหวพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่ไปมั่งกัน ประคอประคอพี่น้อง ช้อนแล้วครับอื้ออ่าชัวร์พี่น้อง สูตรนี้ชัวร์ครับผมโอเคครับใส่หาตัวโลครับ นี่พี่น้อง <laughs> โอ้ย ตายตายตายนี่ครับเดีย น้ำลงไปเกือบสามสิบเส้นครับ <laughs> โอ้ย โอเคครับผม น้ำลดครับเพิ่นปล่อยน้ำ ครับพี่น้องจอดรถนู่น ตอนนี้ยินเสียงปลาดินอยู่พี่พี่น้อง มามาเอาพี่ก่อน นี่ครับ ยังอยู่ยังอยู่พี่น้อง ไอช่อนครับช่อน น้ำมันลดพี่น้องพี่ เกือบสามสิบเส้น ชัวร์พี่น้องกัน สูตรนี้ชัวร์ครับ นะครับตักเอารถ โอเคครับผมมันมันครับ เมืองรถพี่น้อง <laughs> มันจะกินในยังไงป่าโอ้ยน้ำรถ เกือบสามสิบเส้นพี่น้อง ฮะว่าเป็นยังครับ โตได้ก็ได้โตบ่ได้ก็เป็นยังครับ <laughs> ครับผมเมืองเอารถพี่น้องถ้าว่าเห็นภาพเมื่อวานน้ำขึ้น อยู่ตรงสีดำๆนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ยตายตายตายนะครับ เบ็ดเท่ากับใส่ทั้งปลาผักบุ้งดีต้องบ่ได้นกพี่น้อง <laughs> มันปล่อยน้ำครับผม โอเคครับ วันนี้บ่เป็นยังครับ แก่มือมือหลังครับ ดูนะครับปล่อยต้องไปที่ไต อ่ะกูเบ็ดต่อพี่น้องนะครับบรรยากาศตอนเช้า ยางขึ้นยางลงกับเมื่อยพี่น้องเหงื่อซัดออกพุ่นละ <laughs> ครับหมายเข้ากันได้โอเคครับผม น้องได้ยินเสียงปลาพี่น้อง ได้ยินเสียงปลาดิน อยู่บ่เนาะ อ่ะอยู่อยู่พี่น้อง ด้านล่างครับ ขยับอยู่ครับขยับอยู่ ไอช่อนไอช่อนพี่น้องไอช่อน ครับไม้เขาอ่ะ ยึบ อึ๊บ เต็มกระช่าง ครับอีกหลังนึงอยู่ด้านโน้นคือบ่เห็นเนาะว่าแม่นถอนบ่พี่น้อง เอ้าด้านนี้ บ่เป็นหยัง ไปมั่ง ครับผม อ่ะ เบ็ดหายด้านโน้นครับ ด้านนี้ยังสมบูรณ์ มาพี่น้อง มีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวพี่น้องหลังนี่ แค่เบาๆครับ บ่บึ้มบ้าม มาลุ้นกันเป็นปลาหยังพี่น้อง โอ้ยลำบากพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศก็อยากถ่าย ลูกหญ้ากับพ้องกัน ปลาบูพี่น้องปลาบู พี่น้อง ใส่ไก่เคียงเครื่องโล่ครับ อ่ะโอเคครับผมมันหมานครับ ครับ โอเคครับผม อ่าพี่น้องมีการเคลื่อนไหวอีกแล้วครับ ฮะ อุ้ยอุ้ยโอ้ยทางลงลำบากพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวถือแรงลงน้ำนะ ครับตัวหน่อยตัวใหญ่มาลุ้นกันพี่น้อง อึ๊บโอ้ไปแข็งพี่น้องไปแข็ง ปลาหมอครับตัวใหญ่อยู่ครับ โอเคครับผม มาพี่น้องไม้นี่มีการเคลื่อนไหว กินแน่นอนแต่จะอยู่ปะอยู่อยู่พี่น้อง นู่นนู่นนู่น ส่วนตัวนี้บ่บ่ติด ตัวนี้เอาตัวติดก่อนเดี๋ยว ฮะพี่น้อง ฮะ คือปลาดุกเหรอพี่น้องดิ้น เป็นมาแล้วปลาดุกพี่น้องปลาดุก อุ้ยเบียนหัก โอ้ย <coughs> เหลืองห้วยเลยพี่น้อง โอ้ยเบียนหักเอาเอา หักกระถิ่นตัว ไม่ไผ่เต็ม เอาเอาแต่มุม เดือมด้วยพี่น้องอ่ะนี่ครับ ใส่กำลังงามเลยพี่น้อง หกเจ็ดโลเอ้ยหกเจ็ดขีดพี่น้องโอเคครับผมปลาดุกหน้าครับ มาพี่น้อง แนมไปเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนปลาจะกิน ก็จะอยู่ไปอยู่ไปเมืองอีกอีกข้างนึงพี่น้อง นู่นครับหลังนู่น หลังนี้บ่กินครับ นะครับโอ้ คือบ่พี่น้อง คือนิ่ง โอ้ยไปของใหม่พี่น้องบ่อยู่โอเคครับผม เนี่ยครับขอเสียงการใส่ไก่ กิ่งไม้แข็งของปุ๊บก็มีโอกาสลดสูงพี่น้อง ครับเพราะว่ามันมายืดยุ่นพี่น้องใหม่ ใหม่พวกนี้ครับ โอเคครับผม พี่น้องปลากินเบ็ดพี่น้องตัวนี้จะอยู่วะ โอ้ยคล้องไก่มันสั้น มามาลงไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง <coughs> ขยับด้วยพี่น้องขยับด้วย ขยับด้วย ขยับอยู่ครับเดี๋ยวจะ ปลดก่อนพี่น้องปลดก่อน เอากระช่างเป็นที่เรียบร้อย สามตัวโลครับผม ครับไม้เอา <coughs> โอเคครับผมมันๆครับ มาพี่น้อง มีการเคลื่อนไหวพี่น้อง จะเป็นยังไง ครับ เป็นไงเป็นไงพี่น้อง ปลายังพี่น้องปลาดุกพี่น้องปลาดุก อ่าเขาท้าแล้ว เขาท้าแล้ว ประหยัดพี่น้องโอ้ย งุ้มคลองเจ็บฟัดกระเวียงนะเอา เอาปลาขึ้นก้อนเอาปลาขึ้นก้อนเอาเป็นยัง อ่ะเอาขึ้นไปก้อนพี่น้อง <coughs> โอ้ย ทากล้อง ท้ายเอง โอ้ตัวนี้ใหญ่พี่น้อง ให้เขาทุกตัวเลยครับ ใส่นี่ พี่น้อง ปลาโอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ เจ็ดเจ็ดขีดได้ครับ ขานะครับดิสวากะ โดยประมาณนะครับ โอเคครับ สำหรับ ขอเบ็ดเมืองพี่น้อง <laughs> ขอปากด้วยครับเป็น เอ่อยี่ห้อ ยังหอ โชกุนเบอร์เก้าพี่น้องใส่เยียหัวครับผมโอเคครับผม เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องมีการเคลื่อนไหวแล้วพี่น้อง ฮึบหนุ่มเบ๊ะเบ๊ะแล้วพี่น้อง ฮึบฮึบ ปลาแห้งพี่น้องรุ่นกันผมมาปลาคอละแวบๆเอา ปลาช่างปลาช่างปลาช่าง โอ้ยปลาช่างก็ได้ นี่ครับผม ใส่ประมาณ สามตัวโลครับตกประมาณ นะ สามขีดได้พี่น้อง นี่ครับใส่งามๆพี่น้อง อ่ะโอเคครับผมหมานๆครับ มาพี่น้องเหมือนปลาจะกินพี่น้อง ว่าเหมือนละแมนเลยละ จะอยู่ปะอยู่ถ้ารุ่นกันพี่น้อง นี่ครับ อยู่อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ ปลอดภัยแล้วพี่น้องใส่การแล้ว จะปลดก่อนพี่น้อง โอเคครับผม ได้แล้วครับ นี่ ประมาณ สี่ตัวโลครับผม โอเคครับผมมันหมานครับสำหรับหมายเฮา จวดครับ อ่ะพี่น้องครับมาเบิ่งผลประกอบการเฮาในช่วงเช้าครับ หนึ่ง ตายสองตายสามพี่น้อง สามได้ ติดอยู่ฟัง ฟังปล่อยน้ำครับ ปลาลอยอยู่โขก ปลา น้ำลดลงเกือบสามสิบเซน ปลาก็ได้ตายพี่น้องมันอยู่ฟัง ไอ้นี่ก็ ตาย กับอีกฝั่งหนึ่งก็ถือว่าพอได้กินนะครับนับแต่มึง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ปลาคอหกโตพี่น้อง ปลาคอหก ที่โตเป็นนะครับ ปลาบูหนึ่ง ปลาดุกสองปลาเค็งหนึ่งครับ ปลาบู ใส่ ใส่ง่ายๆครับ ปลาคอครับ เจ็ดแปดขีดครับตัวนี้เจ็ดแปดขีดอยู่ตัวหนึ่ง เครื่องโลอีกตัวหนึ่งห้าขีดครับตัวนี้ ตัวนี้สี่ขีด ตัวนี้สี่ขีด สามขีด สำหรับปลาดุกนี่ประมาณ ไก่โลพี่น้องเจ็ดแปดขีดครับ อืมไปละ อ่ะ ไป เรื่องครับ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับเดี๋ยวนี้ครับพอได้อยู่ได้กินสำหรับวิถีอีสานครับครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ